ท่านผู้ชมฮะกลับมาในช่วงนี้นะครับ Water Festival 2025 แน่นอนที่สุดเราต้องหาที่ไปเฉลิมฉลองไปเล่นน้ำสงกรานต์กัน
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะมี6ที่
เอาแนวไหนแนวแบบว่าตืดสาดน้ำเล่นน้ำคลายร้อนหรือว่าเอาแบบว่าร่มใจร่มเย็น
ไม่อันนี้มันครบรสนิดนึง ในแต่ละที่ที่จะบอกคุณผู้ชมนี้จะดูให้ดีนะคะ 6 จังหวัดทั่วไทยค่ะ เขาจัดแน่นเลย เริ่มกันที่กรุงเทพเลยดีกว่า ก็จะมีทั้งคลายร้อนแล้วก็สดใส ถ้าตื้อๆต้องเน้นกลางคืน นี่กลางวันก่อนนะคะ เล่นน้ำริมเจ้าพระยาให้ฟินค่ะ ไปได้เลยนะคะ ที่ท่าน้ำวัดโพนะคะ แล้วก็จะมีที่วัดอรุณเอเชียทิก แล้วก็เยาวราช เขาบอกว่าไชน่าทาวน์นี้คือมี market เปิดใหม่ด้วยนะ อันนี้คือคุณต้องไปนะคะ ต่อไปค่ะที่เชียงใหม่เจ้า เชียงใหม่ อันนี้ก็แนวเข้าวัดนิดนึงนะคะ แวะเจดีย์หลวงไหว้พระรับพรนะคะ แล้วก็หาของกินที่กาดวโรรสนั่นเองนะคะ ถ้าลำพูนค่ะ คือเขาจัดงานที่ลำพูนก็มีด้วยใครที่ชอบความสงบก็ไปถนนรถแก้วนะคะ เขาจัดงานย้อนยุคแบบอบอุ่น งานย้อนยุคนี้ก็แน่นอนเราควรจะต้องแต่งตัวย้อนยุคนิดนึงนะคะ ขอนแก่นค่ะต่อเลยสายอีสานห้ามพลาดนะคะ บ้านสาวัตถีนะคะ แล้วก็วัดชัยศรีเขาจัดแห่สงกรานต์แบบสุดมัน อันนี้อาจจะม่วนโจะม่วนจอยนะคะ อุดรค่ะ อินกับมรดกโลกที่บ้านเชียงนะคะ มีกิจกรรมอีกเยอะมาก ภูเก็ตค่ะ เป็นสงกรานต์ feel แบบทะเลจัดไปที่วัดไม้ขาวนะคะ ซอยรมณีค่ะ เป็นย่านเก่าแบบชิคๆนี่คือ 6 จังหวัดเด่นๆนะคะ ที่ตอนนี้เขาจัดแต่จริงๆจังหวัดอื่นคือเขามีเยอะมากนะคะ
ใช
แล้วก็ใน
่
6 จังหวัดนี้เขาก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมค่ะ มีขบวนแห่พระทางน้ำค่ะ ปั่นจักรยานแบบเก๋ๆดูวิถีด้วยนะคะพายเรือคายักแบบชิคๆโอ้โหแต่ละคำสร้อยดูดิสงกรานต์สายบุญค่ะ ส่งน้ำพระแบบไทยแท้แน่เจ้า มีพี่ๆเรือด่วนเจ้าพระยาบริการรับส่งฟรีด้วยอ้าวรักเลย